ยังอยู่ที่เรื่องการทำความดีกันอยู่นะคะที่กทมค่ะสี่เขตของกทมเขาก็ไปนำร่องโครงการคนดีรักโลกปีที่สี่นะคะพร้อมสร้างจริยธรรมและคุณธรรมความตระหนักรู้ในการดำเนินชีวิตประจำวันอย่างไม่เบียดเบียนโลกค่ะคณะอนุกรรมาธิการด้านคุณธรรมและจริยธรรมวุฒิสภาร่วมกับมูลนิธิดรเทียมโชควัฒนาและวิทยาลัยเทคโนโลยีธุรกิจแฟชั่นนานาชาติจัดโครงการคนดีรักโลกปีที่สี่ขึ้นเพื่อขับเคลื่อนคุณธรรมจริยธรรมภายใต้หลักคุณธรรมห้าประการได้แก่กตัญญูวินัยสุจริตพอเพียงและจิตอาสาพร้อมสร้างเครือข่ายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและคนในชุมชนร่วมมือกันในการรักษาสิ่งแวดล้อมแลกเปลี่ยนองค์ความรู้จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้นำหลักคุณธรรมและจริยธรรมมาใช้ในการดำรงชีวิตเพื่อนำไปปรับใช้ในชุมชนให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ด้านสิรินาปวโรรานวิทยาประธานคณะอนุกรรมาธิการด้านคุณธรรมและจริยธรรมก็บอกว่าโครงการนี้ค่ะจะเน้นการดำเนินการในสี่เขตคือเขตคลองสามวาเขตสายไหมเขตมีนบุรีและเขตหนองจอกก่อนโดยทางคณะ คณะทำงานเนี่ยของโครงการจะนำความรู้ด้านวิชาการต่างๆและกิจกรรมมอบให้แต่ละเขตนำไปเผยแพร่ให้แก่โรงเรียนหมู่บ้านและชุมชนยึดหลักคุณธรรมและจริยธรรมมาใช้ในการดำรงชีวิตไม่เบียดเบียนทำลายสิ่งแวดล้อมหากสำเร็จก็จะเป็นแนวทางขยายไปยังเขตอื่นๆต่อไปค่ะ นอกจากนี้โครงการคนดีรักโลกยังได้มอบโล่เกียรติยศคณะกรรมาธิการศาสนาคุณธรรมจริยธรรมศิลปะและวัฒนธรรมวุฒิสภารวมถึงมอบทุนการศึกษาจากมูลนิธิดรเทียมโชควัฒนาให้แก่นักเรียนระดับมัธยมศึกษาที่ร่วมส่งคลิปวิดีโอเข้าประกวดในหัวข้อคนดีรักโลกรวมถึงบุคคลดีเด่นที่ทำงานด้านสิ่งแวดล้อมด้วยซึ่งคลิปการประกวดเหล่านี้จะถูกนำไปเผยแพร่ในสังคมออนไลน์เพื่อให้ผู้ที่เข้าถึงได้ตระหนักรู้ไปด้วยกันค่ะ